คือตอนฉันดูคลิปตอนแรกฉันรู้สึกว่าทุกอย่างมันคลุมเครือมากเหมือนกับเอ๊ะคนนี้ก็ดูไม่มั่นใจคนนี้ก็ดูไม่อะไรอย่างงี้เฮ้ยจะมีใครคู่กับใครไหมวะเหมือนกับไม่มีใครจะเลือกใครเลยอะแบบมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงแต่พอมาคุยเนี่ยเขาก็อธิบายในส่วนของเขาซึ่งเราแบบ อ๋ออย่างนี้นี่เองเพราะว่าที่เราไม่ได้แสดงเยอะเพราะว่าฝ่ายฉันก็ไม่คือเขามีเหตุผลของเขาซึ่งพออธิบายเราเข้าใจเลยแล้วดีใจที่เขาแต่ละคนเปิดอกแล้วก็ฝั่งของ พี่ฟารีอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขารู้สึกยังไงว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้คือตอนแรกทุกคนก็จะงงว่า เพราะอย่างนี้หรือเปล่าสนใจคนนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาก็พูดมาเลยว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็เลยมีความเข้าใจของแต่ละคนและเหตุผลของเขามากขึ้นนะคะ แล้วพี่แนนตอนแรกก็เป็นห่วงที่จะเงียบแต่พอเปิดคุยก็บอกเราอธิบายให้เราฟังคือเขาดูเหมือนกับตอนนี้หนูเป็นว่าโอ้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจความรักและเป็นความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่เป็นความเข้าใจเพราะติช่าอาจจะเป็นใช่อายุ23ไงถ้าเกิดเปรียบเทียบในนี้ฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่อายุน้อยที่สุดเท่ากับบอลฉันอาจจะไม่มีความฉันก็จะมองความลับในแบบของความเข้าใจของชาในประสบการณ์ของชาแต่การที่ได้มาฟังสาวๆพูดประสบการณ์ของเขามันก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมอีกมุมหนึ่งคือตอนนี้ฉันมาในฐานะ Love Guru ก็จริงมาให้คำแนะนำแต่ตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเราได้คำแนะนำกลับเพราะเราก็ไม่ได้มาแค่จะมาสอนมาอะไรอย่างนี้เรามารับฟังเขาด้วยคือตัวฉันเองฉันก็คิดว่าโอเคน่าสนใจดีเรามาเรายังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเราได้คำแนะนำได้ความคิดใหม่ๆไป